สวัสดีครับ พบกับตูบน้อยงานศิลป์ในรอบนะครับเนาะวันนี้จะมาลงสีรองพื้นครับวันนี้จะลงสีขาวครับแต่ว่าลงสีเกล็ดทองไปเนาะ ลงมือเลยครับเนาะ วันนี้ก็ บายบายครับ ขึ้นปูนแล้วครับ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลงสีนะครับเนาะ ลงพื้นก่อนครับ รถเปิดมันครับ ปาดแต่งที่หลังครับ ใช้ง่ายครับสีรองพื้นแบบเน้นครับมันเป็นสีทับหน้าครับสีทับหน้านี่เน้นหน่อยครับ คอยยศคอย นี่ครับ เป็นกระจุกครับ สีรองพื้นในท้าให้ทั่ว ท้าให้มันเข้าไปกินนะครับเนี่ยปูนครับเพราะสีพวกนี้จะกินครับพวกนี้ปูนนะครับ ส่งลายก็ตั้งๆนะครับ แตงครับส่ง มีลายครับมันแบบเข้าครับ นี่ครับ ทาไปเลยง่ายๆครับทาสีรองพื้น เก็บต้นมุมนะครับเพราะสีมันจะมา ปาดเข้าเหลี่ยมนี่มันจะมาเป็นกระจุกอยู่นี่ครับ เก็บต้นมุมครับ ท่านสีตรงมุมมันจะเป็นหนาๆอยู่ท่านมันงามครับ เหลี่ยมปูนที่เขาจับไว้ก็จะหายไปฮะ ถ้าทาสีรองพื้นทั่วนะครับ มาลอกครับสี ถ้าสีภาษาภูมิจะยากหน่อยนะครับสีไอ้พวกไอ้ งานประติมากรรมผมเนี่ยพวกไอ้เจดีย์พวกเนี่ย มันเป็นคราบน้ำมันครับ เพราะตอนเขาทำเขาทาน้ำมันครับ ทาน้ำมันเครื่องน้ำมันกิโลนะครับเนาะ บ่แม่นที่ว่างานวัดงานก่อสร้างไม่เป็นบ่ได้ยากกับน้ำมันครับเป็นบ่ได้ เทได้ขึ้นหมด มันมีคราบน้ำมันครับทาจะได้มันก็บ่เป็นอย่างนั้นตัวนั้นครับ แต่ตัวนี้มันมีคราบน้ำมันครับ ถ้าโป้พอดีก็ไปคราบน้ำมันติดผิวครับ สีแบบกินครับสีแบบ ซึมเข้าไปในเนี่ยปูนครับ ครับ เลย ล่างนะครับเราจะแล้วแล้วครับ เร็วครับทาสีรองพื้น มันเน่นครับ แล้วก็ไล่เก็บไล่กลับมาเก็บนะครับสียศสียังนะครับ ต้องไล่กลับมาไล่เก็บตรงมุมมุมไม่สำคัญครับสีมัน พอเขาเอาแปรงเขาปาดตัดมุม สีมันจะไปรวมกับจุกอยู่ครับ จับกันเป็นก้อนครับ เสร็จไปหนึ่งท่อนครับ นี่ท่อนกลางนะครับเนาะ ตาข้างบนก่อนครับ ตรงนี้ตันครับ ดาดฟ้านะครับ เพราะเขาไอ้ทำขวางมาได้ครับเขาล่วงมาได้รู้มันแคบ จะล่วงเอาปูนเขาไปแปลงคอแบบตัวไอ้ท่อนล่างนั้นมาได้ครับมัน รู้มันแคบ ยังเขาหมุนมาได้ครับ ต้องแหงนคอเพดานด้วยครับเพราะเป็นซอกเพดานก็นะครับ ลงลายกับแป้ง จิ้ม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 ตั้งๆเข้าไปครับ ครับ ยศออกไปยังครับ ปล่อยมันยศไป เอาอะไรเก็บครับผมให้มันรวมตัวไปกระจุกจับก้อนครับ เป็นปอครับ การ บายบายครับสบายสบายครับ ทาสีรองพื้นชิ่งก็เดี๋ยวเลิกงานแล้วครับ วันนี้ หมดงานแล้ววันนี้ทาสีรองพื้นเสร็จก็ เลิกงาน ครับเรื่องลายกับแปรงจิ้ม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 นะครับถ้าจิ้มมันบอกเข้าลายนะครับมันไหลผ่านนะครับมันไหล มันบ่เข้าขั้วนะครับถ้าบ่จิ้ม ซ้ำๆไปครับเพราะว่าปูนมัน ยังไม่ทันดูดครับ ฝากติดตามด้วยครับ เกี่ยวกับงานศิลปะครับ ทำปราสาททำ เจดีย์ทำศาลพระภูมิครับ ผมก็พยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับเนาะ คือฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ก็มาทาสีนะครับทาสีรองพื้นนะครับปฏิทาสีแม่ครับไปมาทีหลังนะครับเนาะ ฝากติดตามช่องด้วยครับ แต่ก่อนผม ไม่ได้ทาอะไรสีครับผมทำแต่วัตถุดิบออกมา แล้วมีแผนกทาสีครับพวก ผู้หญิงนะครับเนาะ แผนกทาสีครับ ใช้กับพวกไอ้อยู่แผนกผลิตโครงสร้างครับ แต่ผมมาทำนี่จำเป็นครับ แต่ผมเคยทำ หลายปีนะครับทำสีนี่สีฐานสีเจดีย์ผมนะ ผมเคยไปมาหลายจังหวัดไปอยู่มาหลายจังหวัดแล้วไปอยู่แพร่อยู่เชียงใหม่อยู่พิจิตร อยู่เชียงรายนะครับ ภาคเหนือนะครับ อยู่กรุงเทพ5 ปีครับ ได้วิชามารู้รักพักจำครับหันไปทำกับ จำครับก็ไปทำงานนั่นแหละแต่ไป เป็นลูกน้องไปเนาะไปฝึกมันก็ไปฝึกงานนั่นแหละ ผมจำได้ก็ได้วิชากลับมาทำอยู่บ้านครับผมจำมาได้ เลิกจาก โรงงานศาลพระภูมิมากับ เปลี่ยนอาชีพ ส่วนผมกับ เดินรอยตามศาลพระภูมิศาลพวกเจดีย์นี่ไปเลยครับ ถ้ามีงานในปราสาทผมก็จะไปอัดที่ ปราสาท นะครับ ส่วนในที่โรงงานทำปราสาทเขาตอนนี้เขาก็ทำ บ้านน้อยเนาะหรือว่าเรียนไทยขนาดย่อ ก็เหมือนถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นเจ้าที่เนาะ ภาคกลางเป็นห้องเจ้าที่ ห้องบ้านน้อย นะครับ อาบเลยครับปล่อยแต่งครับ น้อยนะครับเนาะ ต้องทาพร้อมกัน4 ด้านเลยครับ รถไปก็ไล่ปัดเอา ของน้อย ครับ ถ้ามันยศต้อง จับมาไล่ปัดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะจับเร็วมันแห้งเร็วนะครับ ถ้ามันเป็นก้อนแล้วมันจะมางามแล้วเป็นก้อนกระจุกนั่น ครับ ได้ปัดได้แต่ง แต่มันยศลงข้างล่างสิมัน ปล่อยมันครับมันเป็นยัง มันบติดแบบ ติดไอ้หุ่นติดเจดีย์กับพอแล้วครับ ยศเหี้ยธรรมดา ทาไปทาเดินหน้าไปเลยครับถ้าว่ามันไอ้มันกระจุกตัวที่ไหนมันเห็นมันไหลสีไหลตรงไหนก็ จับเข้าไปแป้งปัดครับ ทาไปกับมองด้านบนด้วยถ้ามันไหลไปกระจุกก็เอาแป้งปัดครับ ถ้ามันเป็นกระจุกเขาก็ไหลลงมาเลยครับแบบนี้ครับ ไหลลงมาครับ เก็บครับ ครับตรงมุมเนี่ยสังเกตมันจะหนาครับเพราะว่าอันเขาเอาแปรงปัดมันไปโดนขอบ สีก็จะบ้าหนาอยู่ส่วนนี้ครับส่วนมุมนี่ครับ เราก็ต้องมาไล่แต่งครับปัดออกครับ มันมาเก็บส่วนมุมนะครับถ้าบอกเก็บส่วนมุมก็เป็นเหลี่ยม เหลี่ยมจะหายนะครับ มันจะกลมๆไปเห็นนะครับจะบางงาม เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ติดตามด้วยครับตูบน้อยงานศิลป์ครับ สวัสดีครับ